ครับสวัสดีครับ วันนี้บ้านนาสวนไร่ถึงเวลาแล้วครับที่ จะมาเกี่ยวข้าวเกษตรอินทรีย์ให้เพื่อนๆ ของบ้านนาสวนไร่ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับได้ชมกันว่า ปีนี้จะได้ไร่ละกี่ตันหรือกี่เกวียน หรือจะเอากี่ถัง <laughs> เดี๋ยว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 ได้ดูกันครับผมเดี๋ยวรอประมาณสักสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าก็ จะ ถ่ายให้เพื่อนสมาชิกดู อันนี้คุณจรูนศรีทิมทองครับครับสวัสดีครับอันนี้เป็น เอฟ ซี ตัวยง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยี่ยมสวนของ คุณจรูนศรีทิมทองนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่ามะม่วงดกหน้าดูเลย เกษตรอินทรีย์เหมือนกันโอ้สุดยอดสุดยอดปีนี้ไม่รู้ว่าจะเอาลูกมะม่วงไปขายที่ไหน <laughs> นะไม่รู้ว่าจะเอาลูกมะม่วงไปขายที่ไหน ดกจนค้ำต้นค้ำเถาอันนี้อันนี้อันนี้ค้ำต้นค้ำกิ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหันให้เพื่อนเพื่อนดูว่า ข้าวดีไม่ดีเนาะ ข้าวสวยมากครับ เดี๋ยวรอประมาณอีก สี่โมงครับผมสี่โมงเช้าถึงห้าโมง รอให้น้ำค้างแห้ง นะครับ แล้วก็ จะทำการเกี่ยว เหลืองแล้วครับ นะครับ ทั้งท้องทุ่ง วันนี้ ถึงเวลาแล้วนะครับที่ จะเกี่ยว เราจะได้รู้ว่าได้กี่ตันครับข้าวเป็นข้าวกขหกหนึ่งครับ ข้าวกขหกหนึ่ง รวงใหญ่เม็ดใสครับสวยงามมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศบนรถให้ดูนะครับ ก่อนจะเก็บเกี่ยวนะครับก็ต้องทำการบอกพระแม่โพธิ์ศพก่อนนะครับ เอ่ออัญเชิญ ให้ท่านได้รู้ว่า เราได้มาถึงเวลาเก็บเกี่ยว เอาเข้าเชิญท่านเข้ายุ้งเข้าฉางนะครับ อันนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมของ โบราณโบราณนะครับต้องบอกท่านซะก่อน ผลผลิตที่ ไม่ว่าหายหกตกหล่นอยู่กลางไร่กลางนาอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านจะได้มา เข้ายุงเข้าฉางหรือว่าเราเก็บเกี่ยวทุกเมล็ดนะครับเรียก ท่านมา เข้ายุงเข้าฉางนะครับ ผลผลิตถึงจะได้เยอะนะครับอันนี้ ในทางโบราณโบราณ ท่านได้ทำมาสืบต่อกันมา อันนี้ก็เป็น พระแม่โพธิ์ศพตอน เลี้ยงพระแม่โพธิ์ศพตอนที่ ท่านออกรวง กำลังท้องใกล้ๆจะออกรวงนะครับก็เป็น เป็น ยาเป็นไม่ว่าจะเป็น หมากพลูหรือขนมนมเนย ของขบเคี้ยวของ หมากของดองนะครับสำหรับเหมือนเหมือนเหมือนคนท้องนะครับผม ข้าวท้องก็เหมือนกันครับผมพระแม่โพธิ์ศพท่านก็ต้องการเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยากได้ผลผลิตดีเราต้องเลี้ยงและทำให้ถูกนะครับตอนนี้ก็จะ จุดธูปเพื่อ อัญเชิญแล้วก็บอกกล่าวท่านว่าตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับผลผลิตของบ้านนาสวนไร่ นะครับเกษตรอินทรีย์เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวรถเกี่ยวมาประมาณอ่าสี่โมงเช้าถึงห้าโมงครับผม ครับเดี๋ยวมาชมกันครับ รถมาแล้วนะครับ ข้าวออกแล้วครับวิ่งกระชูด ครับปีนี้บ้านนาสวนไรก็ ลงมือเกี่ยวแล้วครับผม อันนี้ดู ข้าวนะครับที่ กำลังเกี่ยวไปครับ หลวงแน่นเม็ดใสครับผมเป็นข้าวกขหกหนึ่งครับ ปีนี้ ที่ได้ทดสอบดูว่า ห่างหรือถี่จะดีกว่ากันนะครับ ปีนี้ลองมาลุ้นกับบ้านนาสวนไรนะครับว่าจะได้ กี่ตัน นะครับ ในเนื้อที่แปดไร่ ข้าวสวยดีมากเลยครับ ยอดยอด เกี่ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ในเนื้อที่แปดไร่ครับผม เดี๋ยวรอไปชั่งกิโลทีนะครับว่าจะได้แปดตันไหม
ว่ามีเรียบอะไรเงี้ย
อืม
รีบเรียบมีอะไรกันนะ
น่าน่าจะขาด ขาดโอ้โหขาดเยอะเหมือนกัน เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยัง ได้ ไม่เท่าไหร่ครับผม เอาไปลองชั่งน้ำหนักดูแล้วบวกลบก็ อยู่ที่ไร่ละแปดสิบสามถังครับผม แปดสิบสามถังก็แปดร้อย สามสิบกิโล นะครับไม่ถึงตันนะครับ ปีนี้ ก็อากาศหนาวมากครับเพราะว่าข้าวไม่ค่อยออก นะครับผม ออกไม่สม่ำเสมอ ก็ได้อยู่ที่ เจ็ดเกียนเจ็ดเอ่อเจ็ดตันกว่าๆครับเจ็ดเกวียนกว่าๆในเนื้อที่แปดไร่ นะครับ ก็ได้ไม่เท่าที่ควรครับแต่ก็ยังดีครับเกษตรอินทรีย์ปีนี้เพื่อนๆที่ทำนาอยู่ด้วยกันนี้ ยังได้ไม่ถึง เลยนะครับ ก็ตกไร่ละแปดสิบสามถังหรือแปดร้อยสามสิบกิโลนะครับต่อไร่ นะครับ โดยตอซังเราไอ้ที่เกี่ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวบ้านนาสวนไร่จะสูบน้ำใส่นะครับ ทำเป็นข้าว ข้าวไอ้ลูกข้าวเหมือนเหมือนเหมือนข้าวตอครับผมถ้าข้าวตอนี่เขาจะเหยียบเหยียบตอ ถ้าเหยียบตอล้มตอซังปั๊บเนี่ย อายุข้าวจะจะจะยาวครับผม จะยาวสองสองถึงสามเดือนสองเดือนกว่าอย่างน้อยสองเดือนกว่านะครับถึงสามเดือน แต่บ้านนาสวนไร่ น้ำน้อยครับผมก็เอาเป็นข้าวตอซัง ข้าวตอซังเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนเพื่อนชมครั้งต่อไปนะครับ อายุข้าวจะได้จะไวครับผมแค่เดือนเดียว แต่จะรวงเล็กหรือรวงใหญ่เดี๋ยวค่อยดูครับผม เดี๋ยวยังไงฝากคลิปที่เกี่ยวข้าวเกษตรอินทรีย์นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆชมแล้วถ้าดีทำตามนะครับแล้วก็ติดตามแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าการทำนาเกษตรอินทรีย์นั้น ต้อง สนใจและเอาใจใส่ ครับผมยังไง ก็ยังรักเพื่อนๆทุกคนครับผม ยังไง ก็ฝากสอบถามกันได้คุยกันได้ครับ ทุกๆคอมเมนต์ตอบ ทุกคนครับผมทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับ ยังไงก็ขอให้ ร่างกายแข็งแรงเพื่อนๆร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับออกคลิปมาครั้งใดให้มีเพื่อนๆชมกันเป็นหมื่นเป็นแสนกันทุกคนครับผม ครับคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ